สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิปแนะนำวิธีสั่งจอง iPhone สิบห้า บน Apple Store นะครับ
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight.
คุณเข้ามาที่ Apple Store แล้วจะเห็นว่ามันมีให้ Pre-order ใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา Pre-order ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าคุณทำขั้นตอนนี้ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากที่พอเขาเปิดให้ Pre-order ปุ๊บ คุณเข้ามาถึงคุณแค่กดปุ่มเดียวเลย มันก็จะผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ผมอยู่ที่ลอสแองเจลิสนะครับ ไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นๆ วิธีการจะทำเหมือนกันไหมนะครับอ่ะลองดูนะครับ ถ้าคุณอยู่ที่นี่ก็ทำได้แน่นอน เข้ามาที่ Apple Store นะครับ เสร็จคุณเห็นเนี่ยครับ iPhone สิบห้า Pro สมมติว่าเราจะเอาตัวนี้เรากด Get Ready นะครับพอกด Get Ready ปุ๊บ มันก็จะเข้าไปให้ Ready Pre-order ได้เลยนะ Pre-order ได้เลยนะครับ คุณก็เลือก สมมติเราเลือก สิบห้า Pro Max คุณก็เลือกไป สีอะไรก็เลือกไป ขนาดเท่าไหร่คุณก็เลือกไป แล้วคุณจะอัปเกรด iPhone หรือเปล่า หรือว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ ถ้าคุณที่มีโทรศัพท์ที่พร้อมที่จะอัปเกรดอยู่แล้วอยู่ในโปรแกรมอัปเกรดเขาก็กดอัปเกรดนะครับ ถ้าไม่มีก็กด buy new iPhone สมมติคุณกด buy new iPhone เข้าไป เขาก็จะถามว่าคุณมี trade in หรือไม่นะฮะ ไม่มี trade in สมมติไม่มี trade in เขาก็จะมีoption ให้คุณเลือกละว่าซื้อ buy หรือว่าจะ finance นะครับ หรือว่าจะเข้า Apple iPhone Upgrade โปรแกรม Apple iPhone Upgrade โปรแกรมนี้ก็คือว่าพอปีต่อไปปุ๊บคุณอยากจะอัปเกรดโทรศัพท์อีกรอบหนึ่งคุณก็เข้ามาทำได้ง่ายๆเลย มันก็จะอัปเกรดเปลี่ยนเครื่องให้คุณไปเลยนะครับ ไม่เหมือนซื้อเครื่องใหม่ สมมุติว่าคุณชอบ Apple iPhone Upgrade โปรแกรมนะฮะ อันนี้คุณก็เลือกเอาตามที่คุณถนัดนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเขาจะถามว่าคุณเป็น member หรือไม่เป็นเขาบอกไม่เป็นคุณก็บอกว่า enroll นะครับ I like to enroll นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะให้คุณเลือกว่าคุณจะเลือกค่ายไหน สมมุติตอนนี้ของผมเป็นเป็น T-Mobile อยู่นะครับ เขาก็บอกว่าจะ replace this iPhone คือ iPhone ที่ผมถือใช้อยู่ตรงนี้นะครับไหมกับเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับสมมติว่าผมบอกว่าใส่เอา iPhone นี้นะครับ เปลี่ยน iPhone นี้เป็น iPhone ใหม่นะครับเขาก็จะมี Apple Care ให้เลือกนะครับ พอเสร็จปุ๊บ คุณก็เช็คดูว่านี่คือโทรศัพท์ที่คุณต้องการใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ปุ๊บ คุณก็กด get ready to for pre-order เลย พอกดไปปุ๊บ เขาก็จะถามว่าให้ get pre-approved สำหรับ iPhone นี้ไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการให้เขาทำ pre-approve นะครับ คุณก็กดเข้าไป พอกดเข้าไปคราวนี้ก็จะไปเรื่องข้อมูลต่างๆของคุณละนะครับ เช่นว่านะครับที่อยู่หรือว่า social security number อีเมลอะไรพวกนี้นะครับคุณถ้าคุณกดตรงนี้เข้าไปพอหลังจากตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็จะโผล่เข้ามาที่หน้าที่เป็น ช็อปนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะบอกเลย สมมติว่านี่ผมกดมา อยู่ที่หน้า for you นี่ครับ เห็นบอกบอกเลยว่าอันนี้ผมสั่งเคสไปด้วยนะครับ ก็มีเคสนี่นะครับ ส่งมาเรียบร้อยแล้ว ส่งมาเรียบร้อยจะถึงวันที่ สิบแปด นะครับ ส่วนโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวก็จะส่งมานี่เห็นไหมครับ ก็คืออันนี้โทรศัพท์ที่เราสั่งเอาไว้นะครับ นิวปั๊บปั๊บปั๊บเห็นไหมครับ พอเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขาก็จะให้เราพอถึงวันที่ สิบแปด นะครับ เขาก็จะมีปุ่มให้เราเลือกกดสั่งได้เลยนะครับ พอสั่งปุ๊บเราก็ไม่ต้องมาทำขั้นตอนอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.